เรื่องใกล้ตัวอีกแล้ว คุณผู้ฟังมีบัตรเครดิตกันใช่ไหม กลายเป็นว่าเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพครับ เขาเอาไปซื้อของแทนเรา
อัน
คือเขา
นี้ไม่ใช่ช่องทางที่เราเลือกแน่นอน
<laughs> คือสุ่มเลขหน้าบัตร เมื่อกี้ผมเพิ่งเอาบัตรขึ้นมาดูนะ มันมีทั้งหมด 16 หลัก
ค่ะ แล้วมันต้องมีเลขหลังบัตรอีก3หลักด้วยนะ
ถูกต้องผมงงมากว่าเขาสุ่มได้ยังไงโฆษกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ ท่านออกมาประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนทุกคนเลยนะครับ ให้ทราบแล้วก็รู้เท่าทัน กลโกงหรือว่าอาชญากรรมในรูปแบบของการสุ่มหมายเลขหน้าบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิต ในการทำธุรกรรม สั่งซื้อของผ่านทางโลกออนไลน์
ค่ะ
โดยของที่เขาจะซื้อเนี่ยนะครับ จะเป็นราคาที่มันไม่สูงมาก
อ่า
เนื่องจากว่าซื้อของไม่แพงมันไม่ต้องส่งเลข OTP มาที่โทรศัพท์มือถือของเจ้าของบัตร
เดี๋ยวนี้บางแอปเป็นแบบนั้นจริงๆ
เดี๋ยวนี้ของแพงๆบางตัวก็ไม่ส่งมาแล้ว
ค่ะ